เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่อง VIP กันนะครับ VIP ของเกมนี้คือผู้มีสิทธิพิเศษที่ไม่ต้องเติมเงินก็ได้ VIP ของเกมนี้มีหลายระดับนะครับ ใช้วิธีการเติมคือเติมเพชร ซึ่งเพชรเนี่ยได้มาฟรีๆจากการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ วิธีดูระดับ VIP ก็คือดูทางซ้ายบนเนี่ยครับ สีแดงๆนะครับ ของผมเป็น VIP ระดับ 8 กดเข้าไปครับ สิ่งที่จะได้ นะครับ ก็คือที่ได้แน่ๆเลยในแต่ละ VIP ก็คือ buff ครับ buff เฉพาะ VIP เนี่ย VIP ระดับหนึ่งก็มี buff ระดับหนึ่ง buff แบบขั้นหนึ่ง VIP สูงขึ้นก็ได้ buff ที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังได้รางวัลทุกวันนะครับนี่เท่านี้เท่าเดิมทุกวัน นะครับเป็นทรัพยากรต่างๆ กดรับได้เลยครับ อันนี้ฟรี นะวันละครั้ง แล้วก็ มีได้เติม คะแนน VIP ทุกวัน นะครับ แถบที่อยู่ตรงนี้ครับเนี่ยที่อยู่ตรงนี้ที่ผมติ๊กๆไว้เนี่ยนะครับ ถ้ามันเต็มมันก็จะเลื่อนขึ้นอีกระดับหนึ่ง นะเราไม่ต้องรอเติมฟรีก็ได้ เรากดบวก ใช้เพชรในการซื้อคะแนน VIP มาเติมก็ได้นะครับ ถ้าเรามีเพชรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเพชรผมโอเคละ ผมต้องเอาไว้ใช้ซื้อของในร้านค้า VIP นะครับ เพชรตัวนี้ผมเก็บไว้ แล้วก็พูดถึงร้านค้า VIP นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าร้านค้า VIP มีอะไรบ้างนะครับ เป็นของที่จะเป็นร้านที่จะมีมาขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็ VIP แต่ละระดับจะซื้อของได้ไม่เท่ากันครับ เดี๋ยวไปดูร้านค้า VIP กันครับ มาช้อปปิ้งร้านค้า VIP กันนะครับ กดไอคอนที่ 2 ทางขวานะครับ ร้านค้า VIP ครับ เราจะซื้อของได้ มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ระดับ VIP เรานะครับ ผมอยู่ระดับ 8 ก็มาดูกัน มันมีบางอย่างที่ผมยังซื้อไม่ได้นะครับ เนี่ย ต้องระดับ 10 ก่อน ระดับ 11 ก่อนถึงจะซื้อได้ สิ่งที่ซื้อแน่ๆครับ ไข่ส้ม เหมาหมดครับ ทำให้เรามีโอกาสได้มดส้มมากขึ้น นะครับ แล้วก็ ของที่ใช้พวกทรัพยากร แลกเอา อุ๊ย เอาหมดเลย นี่ครับ ใช้ทรัพยากรแลก นะครับ มันลดราคาแน่นอน ซื้อได้เลย เนื้อไม่ต้องครับ เนื้อล้น แล้วก็วาร์ป ปลวก ก้าง สปอร์ อีกไอ้ของจำเป็นเลยอันนี้เปลือกวิเศษ ของต้องใช้เลยนะครับในการ เพิ่มดาวให้กับมดพิเศษโอเคนิวเคลียส ยีน มีอะไรอีก เปลือกพิเศษม่วง สกิน นี่เดี๋ยวลืมเอนไซม์ โอเคประมาณนี้ เป็น นิสัยไม่ได้คนเปลี่ยนนิสัย แล้วแต่นะครับ ใครเปลี่ยนนิสัยก็ซื้อได้ ฝาครอบ1วันเหรอ ลดราคาแล้ว ซื้อก็ได้ ประมาณนี้ครับที่เหลือผมไม่ค่อยได้ใช้ นะ อ้อมีนี่ด้วยลืมน้ำหวานพิเศษ ลดราคามาต้องเอา โอเคครับ ใช้งานแค่นี้ครับที่เหลือไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องซื้อครับเก็บเพชรไว้ใช้ ในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับ